สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมปี 2565 นี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนี้นะคะ งานของคุณจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรให้คิดมาก หรือน่าเป็นห่วง ไม่มีอะไรหวือหวาหรือน่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ ทุกๆอย่างกำลังขับเคลื่อนไปในทางที่ใช่ราบรื่นสงบปกติดีนะคะ เรื่องของการเงิน อยากให้คุณพยายามผ่อนคลายนะคะ หากใครบางคน กำลังมีอะไรที่ทำให้ต้องคิดสับสนหาทางออกอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะมีทางออกนะคะ เหมือนกับ ไพ่ใบนี้นะ คือ ใครหลายคนเนี่ยเวลาเห็นไพ่ใบนี้แล้ว บางทีอาจจะตกใจ เพราะว่า ไปโฟกัสที่ ความเครียดนะคะ หน้าเขาเครียดมาก แล้วก็ไปโฟกัสที่ สุนัขที่เหมือนกับเศร้ากับพระจันทร์เศร้าอย่างเงี้ยค่ะ พระจันทร์เศร้าแล้วสุนัขก็เห่าหอนเสียงแบบไม่ค่อย เหมือนกับ โหยหวนอย่างเงี้ยนะคะ นึกภาพ แต่ หลายคนเนี่ยลืมมองไปว่า มันมีเส้นทางเล็กๆอยู่นะคะ เห็นไหม มันมีเส้นทางเล็กๆอยู่เป็นเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไอ้มองว่ามันมีทางออก ปัญหาเนี่ยมันมีทางออกนะคะ ก็เหมือนกับชีวิตคนเรานะคะ เวลาที่เราเครียดเนี่ยเราจะมองเห็นแต่ปัญหา บางทีเราลืมไปว่า ถ้าเราลองผ่อนคลายเนี่ย เดี๋ยวเราจะเจอทางออกเองนะคะ ไพ่ใบนี้แค่มาเตือนนะคะ เตือนอะไรในเรื่องของการเงินก็คือ ระวังจะโดนหลอกไหม ระวังจะโดนคนใกล้ชิด หรือโดนโกง หรือเขาอาจจะมองในแง่ดีก็คือเขายังไม่มีให้ในตอนนี้นะคะ แค่เตือนให้ระวังแค่นั้นเอง อย่าเพิ่งคิดมากนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังในการดื่มนะคะ อาจจะเป็นงานฉลองก็ได้นะ ฉลองปีใหม่หรือวันเกิดเพื่อน วันเกิดตัวเอง วันเกิดคนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดื่มเยอะไปหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมานะคะ หรือจะทำกินกันที่บ้านอย่างเช่นชาบูหมูกระทะอย่างเงี้ย ขนมของโปรด อาจจะ ได้รับของฝากอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ของสมนาคุณเพียบอย่างเงี้ยน้ำหนักนะคะ ต้องดูแลน้ำหนักดีๆ น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ต้องขยันออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะ สำหรับใครนะคะที่ ปล่อยให้ตัวเองโสดมานาน ก็จะมีใครบางคนมาแอบชอบแอบตกหลุมรักคุณในช่วงนี้ เขาหลงรักคุณเพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณ จะใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษในช่วงเดือนมกรานี้นะคะ จะรักตัวเองเป็น ดูแลตัวเอง ตั้งแต่ ข้างในสู่ภายนอก อาหารการกิน คือ อาหารการกินนี่คือกินแล้วต้องออกกำลังกายนะคะ เนี่ยคือการดูแลตัวเอง กินอะไรที่มีทานอะไรที่มีประโยชน์แบบเนี้ยนะ แล้ว เวลาคนที่รักตัวเองเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับดึงดูดคนเข้ามาหาเรา เพราะว่าเขารู้ว่าคุณรักตัวเองแล้วมันดูเป็นพิเศษอ่ะ มันจะถูกดึงดูดแบบอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นคุณอาจจะถูกรักโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะสำหรับบางคน ถ้าคุณไม่มีกำแพงสูงจนเกินไปนะคะ ปีนี้คุณมีโอกาสได้ไปออกเดทกับคนที่คุณถูกใจนะคะ แต่แม้ว่า หากใครบางคนได้ไปถึงขั้นออกเดทก็ตาม ใครคนนั้น วางใจได้เลยว่า คุณเป็นคนที่ทำตามจารีตประเพณีไม่บุ่มบาม คุณรักและเคารพ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมาก คุณดูว่ามันมีคุณค่า มันดูให้เกียรติตัวเอง แล้วมันก็ดูให้เกียรติคนที่คุณรักด้วย คุณจะไม่ทำอะไรที่มันต้องทำให้เสียชื่อเสียงทั้งเขาและตัวเอง คือทุกอย่างต้องใช้เวลา ต้องเป็นไปตามขั้นตอนแบบนี้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะประทับใจคุณตรงจุดนี้ก็ได้ เพราะว่า ไม่ค่อยมีแล้วในยุคนี้นะคะ และเดือนนี้คุณอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการ ขจัดความกลัวนะคะสำหรับใครบางคนนะคะไม่ได้หมายถึงทุกคน การขจัดความกลัวที่ได้ผลจริงๆแล้วมันก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวเองอะค่ะ บางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดหรือจินตนาการก็ได้นะ ความกลัวมันมาเพื่ออะไรคะ เพื่อวัดความกล้าของเราแค่นั้นเองนะคะ แล้วคุณจะหายกลัว และจะเห็นปัญหา ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่เม็ดฝุ่นเล็กๆ จากที่เคยจินตนาการว่าโอ้โหมันใหญ่เท่าภูเขา แต่มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามทีละนิดทีละนิดนะคะ ค่อยๆกล้า เดี๋ยวมันจะกล้าขึ้นเองนะคะ ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่จะต้องเอาความจริงเข้ามาวัดกัน ต้องกล้าเผชิญกับความจริง นะคะพูดจริงทำจริง ความจริงของคุณเท่านั้นที่จะปกป้องตัวคุณได้ ของจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ในสมัยนี้ เมื่อคุณเป็นคนที่พูดจริงทำจริงแล้ว คุณจะมีความเชื่อมั่นมีพลังศรัทธาในตัวคุณเอง พลังงานนี้ขอโทษค่ะพลังงานนี้ จะผลักคนที่ชอบโกหก ชอบ กระล่อนใส่คุณออกไปจากชีวิตคุณเอง และคุณก็จะพบเจอกับคนที่น่าเชื่อถือและจริงใจต่อคุณ ประสบการณ์ในชีวิตของคุณนะคะที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ อาจจะต้องนำพาคุณได้ไปช่วยเหลือชีวิตของใครหลายๆคนในปีนี้ซึ่งเริ่มจากเดือนมกรานี้เลยนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถเป็นทุนอยู่แล้วและคุณมีความน่าเชื่อถือมีความจริงใจ ดังนั้นหลายๆคนนะคะกล้าที่จะไว้ใจคุณให้นำพาชีวิตเขาเหล่านั้น ไปรอดในสถานการณ์ที่แย่ๆชนิดโคม่าเลย คุณมีสัญชาตญาณในการ ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับเรื่องของความรักนะ <coughs> ขอวางไพ่แป๊บ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คือคุณสองคนเนี่ยมีความศรัทธาในความรักกันนะคะโดยพื้นฐานอยู่แล้วถึงแม้ว่า บางทีจะมีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันบ้างดื้อใส่กันเอาแต่ใจอยากเอาชนะกัน แต่ที่ทำไปก็เพราะว่ารู้ใจกันไงคะว่า ต้องมีการมาตามง้อแหละต้องมีมากดกริ่งหน้าบ้านต้องโทรมาแหละอะไรเงี้ยต่างฝ่ายต่างให้อภัยกันแล้วก็จบอย่างเงี้ยนะคะ จบแล้วทำไงจบแล้วเป็นไงต่อแล้วก็เริ่มงอนกันใหม่อีกทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มันเป็นรสชาติมันเป็นสีสันในชีวิตเท่านั้นนะคะคือถ้าคู่คุณไม่ทะเลาะกันไม่ดื้อใส่กันนี่จะแปลกมากแต่ถ้ามีงอนกันใส่มีดื้อใส่กันเนี่ยถือว่ายังรักกันดีนะคะมันอาจจะเป็นสไตล์ของชาวราศีเมษเขานะ ต่อไป คนโสดนะสำหรับคนโสด โอเคขอวางไพ่ให้หมดก่อน คนโสดนะคะ เดือนมกราคมนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คุณชอบคนนี้มากๆเลย ชอบเขามาก เพราะว่าคุณชอบคนดื้อ โดยความเป็นคุณแล้วคุณชอบ control ชอบคนฉลาดชอบคนดื้อ แต่เขาจะเป็นคนที่พูดไม่เยอะนะโผงผางแต่มีความละมุนมีความอบอุ่นในตัว เขาจะอยู่ในสายงานที่แบบเป็นแพทย์พยาบาลหรือผู้ที่มีหน้าที่รักษาเยียวยาสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เหมือนกับเขาอาจจะเคยผิดหวังเจ็บปวดกับอดีตมาเหมือนกันนะคะ เลยดูเหมือนมีกำแพงในเรื่องของความรัก แต่เอาจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะ คือถ้าคุณคิดจะจริงจังก็ลองดูได้นะคะกับคนคนนี้นะคะ สำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีเมษในเดือนมกราคมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบไอก็ขอฝากกดไลค์และกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ